พี่ ปาตะ พี่ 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 ปาตะพี่ โอ้พี่ ปลาอันนี้ โอ้ ถือดีเว้ย ใส่ขี้ตัดทั่วพี่น้องเฮ็ดสมปลาซะ คือสิแซ่บ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกคน ตอนนี้กำลังสิไปยามมองเนาะพี่น้อง <coughs> ใส่มองปลาโดดไว้เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องหัวหนึ่ง <coughs> บ่ฮู้ว่าสิถือหรือบ่ถือเนาะมองปลาโดดพี่น้องมองสองเซตเนาะ <coughs> ส่วนนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆก็คือยามหนาวนี่พี่น้องเอ้ย มีน้ำหมอกลงเนาะ แล้วก็อากาศที่เย็นพี่น้อง สิเข้ายามหนาวแล้วบ่จักเนาะไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันว่าสิมาอยู่บ่ ถืออยู่ว่าพอตะกี้หน่อย
กูบ่ได้มาสั่นมองแต่ว่านี่
<laughs> ถือดีเนาะ
มีแต่ขี้ดิน เจอปลาจิต
บ่ถือนะก็ยามไปบ่ได้บ่ถือ ถืออยู่อ่ะ บ่มีปลาล่ะ บ่มีปลาพอโต เอ้ย ปลาตะไส ถือยังปลาตะไสใส่อัปโดด เออมีปลาโดดพอโต มองเขาจะตัดเนาะพี่น้องตัดเพชรเป็นตอนสั้นๆเพราะว่าใส่แต่บอนน่ะมันเบิ่นเนาะพี่น้องใส่แต่พังออกมาหอนนี่ มองพอหนึ่งว่าดอนตัดพอดีสี่เป็นสี่ตอนเนาะพี่น้อง นี่เป็นตอนที่สองใส่อันตปัดอัน ใส่รักปลาโดดนะพี่น้องยันปลาโดดลงเนาะ ยามกลางเว้นพุ่นนะพี่น้องเอ้ย มันแดดๆพุ่นเนาะ พางเบิ่งตอนแดง ใส่ไว้จังหวะนี้ ยามคืนนี้ ปลาดดบ่อยากลง ปลาดดท่านอยากลง มันลงกลางเว้นปลาดด ยามกลางคืนปลาขาว เขาใส่แบบ ใส่เบิดหัวมันก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่อยากถือปานใด มันเป็นหนามใดเด้ เราต้องใส่บ่หนามบ่ได้ ใส่ตัด ขาดน้ำ ปลาขาวก็ถือดีเลยพี่น้อง มันตัวน้อย ได้2 เส้นเฮ้ย มองปลาลดเนาะ ใส่เอาปลาลดพี่น้อง ปลาราคาแพงปลาลด มีเท่าไรกับบุเรือเนาะ <laughs> คนต้องการหลายมันเลยแพงก็หายากเนี่ย เดี๋ยวมายาม ตอนที่3ต่อไปเลย ทางกลางมันนี่น้ำไหลพี่น้องเขาใส่ตัดมันบ่ถือเนาะมัน ตีนหม้องมันเพิ่งเลยพี่น้องมันไหลครับ เราก็เลยตัดหม้องเนาะ ใส่แต่บอลนี่คือจังซี่นั่น นี่ใส่ตัวนี้เขาหอดพังเท่าเนาะ บอลน้ำมันบ่ไหลพี่น้อง ปลาขาวเว้ย โอ้ก็เนี่ย นี่ปลาโดดพี่น้อง ทั้งหมดนี่ พี่ปลาตัวพี่น้อง ปลา ตัว คือว่าเป็นปลาโรดปลาแนวนี้วะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง แจ้งเบิ่ง พี่ปลาตัว พี่ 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 ปลาตัวพี่ โอ้พี่ นี่ งูปลาโรด หมุนเลยอันนี้กิน หอยกินเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ดู กระเด็กเลาะพี่น้องเอ้ย พี่ มีแต่ปลาแต่ใสพี่น้องแต่โตมาเนาะ <laughs> เนี่ยปลารถถือนี่นะนี่เด้นี่แหละพี่น้องปลามันลงเนาะมันจะถือหลายเนี่ยนี่เนาะ ถึงมามองเขาใส่สั้นๆก็ตามเนาะแต่ว่ามัน ถือลายนะพี่น้องเพราะว่าเขาใส่บอนปลาเที่ยวเลยเนาะนี่ บอนปลามันเที่ยวเลย ว้า ถ้าพังเบิ่งปลารถพี่น้องตอนเพลเนาะ นี่ถือแต่ว่านี่คนนั้น เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง <laughs> ปลดก่อน เบิ่งพี่น้องอย่า <laughs> ไม่เอา เดี๋ยวได้แต่คันทราบว่าปลาใหญ่เนี่ยวะจะเครื่องของไหม <laughs> ตัวน้อย นะ ไปลุ้น หัวต่อไป โอ้ย ของเอียงเลย ตัดแตบ โอ้นี่ปลาโดด โอ้นี่ ปลาโดดพี่น้อง หนึ่งตัวปลาโดด นี่มันถือแต่ว่านี่คนนี้ปลาโดดเนี่ยมันเที่ยว มันใส่ไว้แต่เว้นน้องหวานนี่ก็เมื่ออะไรมัน มายาม ถือแต่ยังตายได้เพิ่นปลาโดดนี่ โอ้ ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ถือดีขนาดนั้นปลาขาว โอ้โห ปลาโต ใส่สิปลดไว้คุณนั่น ปลารดก่อนซะ ใส่ปลารด ผู้ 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 อันนี้น้ำตัวนี้ อู้ ปลาดุกตัวนี้ ขางโขก ได้ปลดปลากันพี่น้องเอ้ย เห็นได้เตอพี่น้องเอ้ย โอ้ปลด นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันลายโตเนาะ โตน้อยพร้อม <coughs> อ่ะยามหัวสุดท้ายมัน เหลือหัวสุดท้าย ตัวนี้สองหัวและ3 เส้นครึ่งเนาะ3 เส้นครึ่งหัวหนึ่ง โอ้โหประสูตร สูตรตัวใหญ่ จับตัวน้อยมาจับตัวใหญ่ให้จังหวะ เต็มไม้เต็มมือดิเว้ย โอ้ย ก็ยังวะ ปลาอันนี้ อู้ ถือดิเว้ย เดี๋ยวเอาหมอง3 เส้นครึ่งมาใส่อีกแต่ตอนแรก เอ้ยขางโขกมัน พี่ หน้าหมกปลามัน โอ้ยถึงเหงื่อให้แม่ด้วย ปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้โห นี่ปลาดุกเลย สักโตสองโต สุดนะพี่น้อง กระนับปลาขาว ตอนนี้พยายามแล้วเลยพี่น้อง ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าถืกหลายเติบเลย เดี๋ยวสิยามเบิ่งคลิปพี่น้อง ยามเบิ่งคลิปเนาะ อีพ่อยามไปเลยแหละ มื้อเช้านี่ ยามเบิ่งปลาดุกอีก หาปลาดุกลง ปลาดุกมันลงตอนแดดๆ เนาะ ตอนแดดกะๆ สามสี่โต ตัดภาพขึ้นมาเทิงเนาะพี่น้อง บรรยากาศคือยามเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง <laughs> แดดแจ่มเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวก็ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ อีกบ่พอเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วข้าวยามนี้ <coughs> บรรยากาศหมอกลงตอนเช้านี่ คือสิเบิดฝนเนาะพี่น้อง ปลาเฮาก็มานอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนพี่น้อง สิเทให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> ปลาโตน้อยๆ
ว่าไงจะบ่ถืกเลย
ว่าไงก็บ่อยากถืก ปลาดุกหลายโตเลยปลาดุก นี่ปลามองใหญ่ มองใหญ่ได้สี่ห้าโต มองสั้นๆ นะเฮ้ย
โอ้ เจ้าเอาปลาดุกไปใส่เนาะ
เออ ใส่มองปลาดุก ได้เติบพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาที่บ่าวดอนได้มากะ อันนั้นสิเฮ็ดปลาส้มเนาะพี่น้อง สิลองเฮ็ดปลาส้มลองเบิ่ง คิดอยาก เพราะว่า กะบ่จักสิเฮ็ดจั่งใดกินเด้นะ ก็มีแต่ปลาส้มนี่แหละ บ่ทันได้กินเนาะ เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง อันนั้นสูตรกะเบิ่งในยูทูบเอาพี่น้องเนาะ เบิ่งในยูทูบเอา จักสิเป็นจักบ่เป็นพี่น้องเอ้ย สิลองคั้นเบิ่งเนาะ ใส่ขี้ตัดหัวพี่น้อง เฮ็ดส้มปลาซะ คือสิแซ่บ นี่เฮาปรุงอิหยังกระเทียมอิหยังใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดปลาส้ม ตัดหัวแล้วก็แช่น้ำเกลือ 2-3 ชั่วโมงพู้นใดนี่พี่น้อง เพื่อให้มันโตมันแข็งเนาะ ส้มปลาขาว นี่ เฮาว่าขันขันขัน ขันให้มันทั่วเนาะ มันจั่งจะได้ส้ม <laughs> บ่ว่าสิเป็นหรือบ่เป็น <laughs> พอแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เป็นก็อย่าเพิ่นนะเว้ย เละเบิดละ มันปลาคันไหลมาใหม่ๆเฮ็ดโลดนี่แค่นี้ อันนี้เอาเข้าตู้เย็นก่อนจั่งเฮ็ดนะ มันได้บ่อยากสด แบบว่ามันเนื้อมันบ่อยากเด้งปานใด บ่อยากแน่น ส้มปลาน้อยเนาะพี่น้อง ส้มปลาน้อย อัดไว้ประมาณ 3 มื้อเนาะพี่น้อง 3 มื้อคือสิได้กิน เฮาก็สิบ่ได้กินดิบดอกพี่น้องเอ้ย กินแบบกินสุกเอาเนาะ แล้วเฮาห่อใส่ใบตองแล้วก็ปิ้งสุกซีมเบิ่ง โอ้ เมนูนี้พี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเองกับมือเนาะ จักสิเป็นจั่งใด ส้มปลาเนาะ ไปพี่น้อง บ่าวดอนสิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง พ้อกัน EP หน้าพุ้นแหละ สบายดี